ระหว่างทางกลับบ้านปัตนานะคะ เรามาแวะที่ซาซาราม ตรงนี้นะคะ ภูเขาเล็กๆ ตรงนี้มีวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งนะคะ มีชื่อว่ามาตาราจันดีชักตีปิทา หรือเรียกสั้นๆว่า วัดมาตาราจันดี เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุด และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของซาซารามนะคะ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน 51 วัด ที่พระพุทธเจ้าเคยมาเยือน เราจะต้อง ถอดรองเท้านะคะ ล้างมือ แล้วเดินเท้าเปล่าเข้าไปในวัดนะคะ เชื่อกันว่าวัดนี้เป็นวัดโบราณ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเรียกว่า มาซาตี เป็นที่พำนักของพระแม่ทุรกานะคะ กำเนิดของวัดนี้เชื่อกันว่า ตาข้างขวาหรือพระเนตรของพระแม่สตี ได้หล่นลงที่นี่จึงได้ชื่อว่าตาราจันดี และยังกล่าวอีกว่า เมื่อพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วได้เสด็จมาที่นี่ ก่อนที่จะ ตรงไปสารนาถเพื่อแสดงธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกนะคะ อันนี้เป็นตำนานของ ฮินดูนะคะ ก็จะมี นิดๆหน่อยๆกล่าวถึงพระพุทธเจ้า แต่ก็จะเป็นในแนวของศาสนาเขานะคะ ที่จริงมันมีมากกว่านี้แต่ว่า ไม่พูดดีกว่า เราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ ค่อนข้างไกลอยู่เหมือนกัน ระหว่างทางที่เดินเข้าไปก็จะมีของขายไปเรื่อยนะคะ ทั้งของเล่นของบูชาของที่ระลึก แล้วทางเดินนี้นะคะจะเทลงไป คือไม่ใช่ทางเรียบนะคะ เทต่ำลงไปเรื่อยๆ เดินค่ะ ลุย ด้วยจิตแห่งศรัทธา เราจะต้องยอมเดิน ที่นี่เป็นวัดโบราณนะคะ คือมีมาเป็น หลายพันปีแล้ว แต่ว่า นี่คือเป็น จะบอกว่าที่เราเห็นทุกวันนี้ เป็นลักษณะวัดที่ได้รับการพัฒนามาแล้ว ก็จะเป็นในรูปลักษณะแบบนี้นะคะ จะให้โบราณเหมือนสมัยพันปีก็คงไม่ได้ จะไม่สะดวกทั้ง การดูแลบูรณะ ของทางวัดเอง แล้วก็ไม่สะดวกกับ ผู้ที่มาสักการะด้วยนะคะ
यहाँ ही फोटो खींचना मना है।
เราเดินชมไปเรื่อยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตรงที่เป็น พื้นที่หลัก เราจะต้องแตะระฆัง <laughs> ถวายของไหว้ รับประสาทก็คือของไหว้เขาจะให้มานะคะ อาจจะเป็นมะพร้าวสักชิ้นหนึ่ง แล้วก็พวกน้ำตาลเม็ด แล้วเราก็กินเข้าไปตรงนั้นแหละ ตรงนี้เป็นที่ทุบมะพร้าวนะคะ เขาว่ากันว่าการทุบมะพร้าวเนี่ย จะต้องทุบแค่ครั้งเดียว แล้วให้มะพร้าวแตก จะถือว่าดี อย่าทุบหลายครั้ง มันคล้ายๆกับว่าการทุบครั้งเดียวแตกเนี่ย เหมือนกับว่าเราทำอะไรแค่ครั้งเดียวก็สำเร็จ ไม่ต้องทำหลายครั้ง เสร็จแล้วก็มาผูกด้ายสายสิญจน์ตรงนี้ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเดินออกกลับบ้านกันค่ะ